สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับพวกเราจากกรมสุขภาพจิตครับผมเภสัชกรพิชพงษ์คงนาวังจากโรงพยาบาลจิตเวชเลยและวันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะได้มาพบกับทุกท่านในโอกาสสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ผู้มาสัมภาษณ์กับเรานะครับเรียนเชิญแนะนำตัวเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ปัจจมาอยู่ภักดีค่ะ นักสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลจิตเวชเลยค่ะ
ครับสำหรับสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเราอยู่ในแนวคิดเพื่อนแท้มีทุกที่เพื่อนดีดูแลใจซึ่งในวันนี้นะครับเรามีหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัวครับเมื่อครอบครัวคือเพื่อนดีดูแลใจ เดี๋ยวยังไงขอให้น้องปิ๊งเนาะได้ลองเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือหรือว่าดูแลครอบครัวที่มีปัญหาสุขภาพจิตเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่ะปัญหาสุขภาพจิตตอนนี้เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาจากการเจ็บป่วยทางภาวะทางด้านอารมณ์ภาวะทางด้านความคิดภาวะด้านระบบ <coughs> ระบบประสาทต่างๆเนาะค่ะครอบครัวก็เป็นอีกพื้นฐานหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ป่วยที่ประสบภาวะวิกฤตทางจิตใจค่ะจะช่วยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้นะคะครอบครัวก็เป็น backup ที่ดีอย่างหนึ่งที่ ถ้าเหมือนมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะก่อนที่เหมือนเกิดตอนที่เราเกิดมาค่ะครอบครัวเป็นหน่วยพื้นฐานแรกของชีวิตเนาะที่เป็นสังคมอันดับแรกๆของเราเนาะที่ ที่จะช่วยหล่อหลอมให้ให้เราเจริญเติบโตมาได้ค่ะ
ครับสำหรับกรมสุขภาพจิตของเรานะครับก็มีข้อแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับที่ทำอย่างไรครอบครัวนั้นจะเป็นครอบครัวที่ดีและสามารถดูแลใจของสมาชิกในครอบครัวได้นะครับประเด็นแรกนะครับเรื่องของการทำความเข้าใจครับเดี๋ยวขอให้น้องปิ๊งได้ลองช่วยขยายความนะครับว่าครอบครัว
อืม อืม
มีส่วนสำคัญอย่างไรครับในการทำความเข้าใจกับสมาชิกในครอบครัวครับ
ได้ค่ะเอ่อผู้ป่วยที่ประสบปัญหาสุขภาพจิตนะคะส่วนใหญ่ก็คือพอเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเนาะว่าเขาอาจจะต้องการรับการช่วยเหลือรับได้รับการรับฟังไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทั้งด้านการรับฟังทางด้านช่วยเหลือทางด้านการปฏิบัติต่อกันอะไรเงี้ยการทำความเข้าใจก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่จะทำให้ช่วยให้ช่วยเหลือเขาได้ตรงประเด็นปัญหาแล้วก็ช่วยให้เขาผ่านไปได้แบบอย่างราบรื่นด้วยดีก็คือการทำความเข้าใจในปัญหาที่เขาเจอโดยที่ไม่ไม่เอาความรู้สึกตัวเองไปตัดสินไม่เอาอะไรไปไปไปไบแอดในปัญหาที่เขากำลังประประสบอยู่อะค่ะ
โอเคครับข้อต่อไปก็คือเรื่องของการแนะนำแต่ไม่สั่งการนะครับอันนี้ก็สำคัญเนาะ
อืม นั่น สำคัญใช่ค่ะก็คือเวลาเวลาเราประสบปัญหาหรือประสบ วิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราลองเจอบางครั้งเราก็รู้สึกว่าการที่เราเผชิญคนเดียวหรือว่าต้องจัดการกับมันคนเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากและยิ่งใหญ่เนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายหรือได้แลกเปลี่ยนกับใครโดยที่ที่เขาไม่ได้ไบแอดหรือไม่ได้ตัดสินเราเนาะโดยเป็นการให้คำแนะนำหรือรับฟังการรับฟังก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะการรับฟังก่อนก่อนที่จะเหมือน จะสั่งหรือจัดการหรือ manage เนี่ยก็เป็นเป็นพื้นฐานสำคัญของที่ดีในการช่วยเหลือช่วยเหลือผู้ฝ่า
อืมก็คือช่วยช่วยเท่าที่ร้องขอ
ใช่ค่ะบาง
นะครับอันนี้ก็สำคัญเนาะช่วยเท่าที่ร้อง
บางครั้งเขาก็อาจจะเหมือนแบบแค่ต้องการคนรับฟังอ่าเลยประมาณนั้นเหมือนระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับแล้วก็ไม่เอาไม่เอาความคิดของเราเป็นที่ตั้งเนาะ
ใช่บางคนก็จะรู้ว่าเอ้ยแค่นี้เองอะไรเงี้ยแต่สำหรับเขาคือบางครั้งมันปัญหาเราไม่สามารถจะแบบ เอ่อมี standard ในการแบบวัดได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะไม่
อืมครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คืออาจจะมีเรื่องของช่วงช่องว่างระหว่างวัยนะครับอันนี้อาจจะต้องมีประเด็นของการเปิดใจเรียนรู้นะครับในในความแตกต่างกันของช่วงวัยยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นเป็น
ใช่ อืม
Gen X Gen Y อย่างเงี้ยเด็กรุ่นใหม่ เป็น Gen Z เป็น Gen Alpha ไปแล้วเนี่ยครับ
เออใช่
ทางนักสังคมมีข้อแนะนำอะไรในเรื่องของการเปิดใจรับฟังนะครับ
อ่าก็เหมือนเบสตอนแรกเนาะเหมือนที่ในหัวข้อก็คือเราจะเกิดว่าทำความเข้าใจเนาะเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเข้าใจในรูปแบบของเขาเนาะเราต้องเปิดเหมือนเราต้อง บางถ้าเราใช้ประสบการณ์ในของตัวเราไปตัดสินหรือไปคาดการณ์ทั้งหมดที่เขาเป็นอ่ะมันก็เราเราจะไม่ได้รับรู้ปัญหาที่แท้จริงที่เขาเป็นหรือว่าเราจะไม่ได้รับรู้ความรู้สึกจริงๆที่ที่เขารู้สึกอะค่ะ อ่าแล้วก็บวกกับ อ่าถ้ามันพอมันเกิดช่องว่างอย่างเงี้ยเขาอาจมันอาจจะเกิดแบบ การทัดมันอาจจะทัดไม่ถึงความรู้สึกมันไม่ถึงกันมันก็ไม่ได้เกิดความช่วยเหลือที่แท้จริงที่ถูกต้อง
อ๋อ ครับ อือฮึ ก็ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเนาะก็คือสุขภาพจิตนะครับก็สุขภาพจิตที่ดีเนี่ยก็จะต้องอยู่ในสุขภาพกายที่แข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับ
อืมค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ
ใช่
ก็ ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะพอทราบนะครับว่าถ้ามีอายุมากขึ้นนะครับก็จะมีความเสื่อมถอยของสภาพร่างกายนะครับมีโรคทางกายต่างๆนะครับความดันไขมันเบาหวานหัวใจอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งอาจจะนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพจิตได้นะครับเป็นความเครียดวิตกกังวลนะครับในส่วนนี้นะครับในการดูแลเพื่อผ่อนคลายความเครียดเนี่ยทางนักสังคมสงเคราะห์มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับ
อืม จริงๆก็ ส่วนเนี่ยอ่า เวลาที่มีมีพบเจอวัยรุ่นหรือพบเจอแบบผู้ที่มีอยู่ในในช่วงอายุอ่ะจะ เราจะสอบถามข้อมูลกับเขาก่อนคือพวกสอบถามพวก safe zone สอบถามพวกงานอดิเรกอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
จริงๆคนไทยอ่ะก็คือจะ เหมือนพ่อแม่ของคนไทยเขาจะไม่ค่อยส่งเสริมงานอดิเรกเนาะมันจะไม่เหมือนฝรั่งอะไรเงี้ยถ้าเรามีงานอดิเรกอ่ะเราก็จะเหมือนมี
ครับ อ๋อ
safe zone เหมือนเวลาเราเจออะไรแย่ๆพอเรากลับไป
อืม
ในห้องดูหนังได้ไปฟังเพลงที่ชอบได้ไปดูหนังที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึก
อ่าฮะ
reset ตัวเองได้ง่ายถ้าเรามีงานอดิเรกอะค่ะเออในสนับสนุน
อ๋อคือเป็นการ คือเป็นการทำกิจกรรมอื่นที่ที่เป็นการผ่อนคลายแล้วก็เป็นการที่ทำให้รู้สึกมีความสุข
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับพักผ่อนท่องเที่ยวหรือว่าดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าอ่านหนังสือเล่นกีฬา
อืม ใช่ค่ะเป็น กิจกรรมหกตกปลา
นะครับ
hang out หรือไปเดินป่าขึ้นเขาวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยคือถ้าเราจะสอบถามผู้ป่วยตลอดว่าเอ๊ะเรา
อืม อ่า
คุณมีงานอดิเรกที่ชอบไหมหรือมีงานอดิเรกที่ที่ทำเป็นประจำไหมอะไรเงี้ยลองพาตัวเองกลับไปในจุดที่เราเคยรู้สึกว่าเออเรามันมีความสุขอะไรเงี้ยแล้วมันยังมันยังได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องอาศัยครอบครัวที่ดีที่มีพื้นฐานที่สนับสนุนเนาะถ้าสมมุติว่าอยู่ในครอบครัวที่ไม่เข้าใจกันนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม
ใช่ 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 อ่า
ก็อาจจะไม่ได้เกิดกิจกรรมที่จะผ่อนคลายได้
ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อโอเคอันนี้เราก็น่าจะพอมองเห็นนะครับว่า ครอบครัวเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างไรนะครับในการที่จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่ประเด็นของเรื่องของการไม่เรียกร้อง
อืม
นะครับไม่สร้างความอึดอัดใจไม่ทวงบุญคุณอันเนี้ย ในในหน้างานของนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเจอบ่อยๆบ้างไหมครับหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
มาต้องต้องมองต้องบอกว่า culture ของของของคนไทยอะเนาะมันมันจะมีคำว่า
ครับ
บุญคุณแบบบุญคุณโทษอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากตัญญูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง
อ่า ครับ
มันมันเป็นแนวคิดของกรอบสังคมเราด้วยเนาะเออจริงๆจริงๆมันไม่
อ่าฮะ
worldwide เท่าไหร่นะจริงๆกตัญญูไม่มีใน
ซึ่ง ซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่ากตัญญูมันมันไม่ได้มีในในมันไม่
อ่า อ่า
worldwide อ่ะมันไม่ได้มีศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันตายตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเวลาเวลาเจอเคสที่มีปัญหาการสื่อสารในครอบครัวเนาะการสื่อสารระหว่างพ่อกับลูกแม่กับลูกอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
อ่าเหมือน พอเขามีปัญหากันเนาะเขาก็จะบางครั้งมันก็จะลามมาถึงพวกเรียกร้องร้องขอหรือ
อ่า
อ่าพอเริ่มพออีกคนนึงไม่เข้าใจในบริบทนะที่ตัวเองก็จะบอกว่าฉันเป็นแม่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเริ่มมีทวงบุญคุณ
อ่าอยู่เป็นลูกนะอยู่ต้องแบบรู้ตัวเองนะอะไรจริงจริงๆมันก็มันพอมันพอเขาข้ามประเด็นนี้ไปอ่ะมันทำให้ปัญหาที่เขากำลังเจอภายในครอบครัวมันมันไม่ตรงจุดมันกลายเป็นเรื่องที่มันลุกลามไปอีกแบบอะไรเงี้ยก็ต้อง
อ่า ครับ อืม
ต้อง ต้อง
ครับ
คอยทบทวนบทบาทหน้าที่คนว่าจริงๆปัญหาหรือที่เราเจอจริงอ่ะมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องคอย
ครับ
จัดเซตให้ทุกคนว่าเออเราอยู่ประมาณนี้เราเรา มีแม่เราเป็นแม่เรามีความคาดหวังต่อมุมมองไงเราอาจจะลดความคาดหวังเพื่อ
อืม
เพื่อให้ลูกได้ กำเนิดจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาอะไรเงี้ยบางครั้งเขาก็เออ
อืม
ไม่กล้าทำตามที่ตัวเองจะเป็นเพราะว่าอ่าด้วยความคาดหวังของครอบครัวอะไรเงี้ย
อ่า ครับ เหมือนมีกำแพงหรือมีกรอบบางอย่างอยู่นะครับแล้วก็เป็น
อืม ใช่
ค่านิยมของสังคมไทยอ่ย่างหนึ่งเนาะแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาเหล่านี้นะครับที่พบอยู่ในการปฏิบัติงานของเรานะครับยกตัวอย่างเช่น
ใช
ในเรื่องในเรื่องของ การที่แต่ละครอบครัวเนี่ยมี
อ๋อ
กำแพงหรือว่ามีความรู้สึก
ใช่ มี อืม
มีอะไรบางอย่างที่กั้นอยู่ทำให้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ที่แบบ ใช่จริงๆมันแบบบางครอบครัวเขาก็ตั้งบริบทมาชัดเจนเลยฉันคือพ่อนะฉันคือแม่คุณคือลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า ครับ
เออแต่จริงๆก็มองว่า จริงๆมีมี mindset มีบทบาทอะดีแต่ว่าถ้าเรารู้ในขอบเขตของการคาดหวังหรือการจัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะไม่ไม่ไม่เกิดปัญหาหรือไม่เกิดสัมพันธภาพที่มันแบบ
อืม
ที่ไม่ดีในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับซึ่งในส่วนนี้เนาะทางหน่วยงานของกรมสุขภาพจิตนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลจิตเวชก็ดีนะครับหรือว่าศูนย์สุขภาพจิตนะครับที่ดำเนินการเรื่องส่งเสริมป้องกันนะครับก็มีส่วนสำคัญที่ผลักดันแล้วก็
อืม
มีทั้งการให้การบำบัดเนาะบำบัดครอบครัวนะครับไหนลองคุณปิ๊งลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในการบำบัดครอบครัวเนี่ยมีมีกิจกรรมประมาณไหนอย่างไรครับแล้วก็หากผู้ที่รู้สึกว่ามีปัญหาหรือว่าอยากเข้ารับบริการเนี่ยอาจจะติดต่ออย่างไรนะครับ
ได้ค่ะ กระบวนการบำบัดครอบครัวนะคะก็เป็นกระบวนการหนึ่งของการรักษา ผู้ป่วยที่เจ็บป่วยสุขภาพทางจิตที่อาจจะมีปัจจัยสภาพแวดล้อมที่ครอบครัวที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยเนาะอาจจะเหมือนไม่รู้ในครอบครัวอาจจะแบบจัดการบริบทได้ไม่ดีเลยทำให้เกิดปัญหาสัมพันธภาพในครอบครัวเนาะก็ขั้นตอนการในการบำบัดหรือให้คำปรึกษาครอบครัวก็ เราก็จะมีไม่ไม่เยอะค่ะแต่ระยะเวลาหรือในการดำเนินการก็คือแล้วแต่ แก่เคส by เคสไปแล้วก็อันดับแรกก็หลักๆก็สร้างสัมพันธภาพแล้วก็
อืม
พูดคุยหัวข้อหรือพูดคุยว่าวันนี้เราจะคุยอะไรเพื่อที่จะแก้ปัญหาอะไรหรือเพื่อที่จะทบทวนอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะก็
ฮะ อืม ครับ
ในระหว่างกระบวนการบำบัดครอบครัวก็จะมีการ พูดคุยปัญหามีการทบทวนปัญหาแล้วก็มีการสรุปปัญหาแล้วก็มีการทบทวนว่าแต่ละคนวันนี้คือ
อืม
หลังจากที่เราจบกระบวนการเนี่ยเราได้อะไรเราเกิดความเข้าใจกันจริงๆไหมหรือว่ามีต้องมีการติดตามแบบต่อเนื่องหรือนัดทำแบบครั้งที่สองที่สามไหมอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นเคส
อืม อืม
by เคสไปเนาะแบบมันไม่ไม่ตายตัว
ฟังดูคล้ายๆ อาร์ ซี เอ เนาะ Root Cause Analysis แต่ว่าปัญหาที่เอามาตั้งเป็นปัญหาของครอบครัวนั้นๆ
ใช่ ใช่ใช้ของครอบครัวนั้นๆเป็นกิจกรรมไปอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับแล้วก็ แล้วก็ดีไซน์เป็นเป็น อ่าเป็นกิจกรรมอ๋อ
สร้าง
ซึ่งซึ่งแต่หลักสำคัญเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเปิดพื้นที่
ใช่
ให้ได้มีโอกาส ได้พูดคุยกัน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่ามันเหมือนปัญหาบางบางเคสอะค่ะพอพอเขาไม่มีพื้นที่หรือไม่มีคนกลางอะเขาก็จะใช้ความแบบบริบท
ใช่ไหมครับ
ครอบครัวนั้นๆในการตัดสินอย่างเช่นอ่าถ้าเป็นปัญหาในผู้ป่วยวัยรุ่นมาบำบัดครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่เนาะเขาก็จะไม่ได้มีพื้นที่ที่เขาจะพูดทุกอย่างที่เขารู้สึกได้อะค่ะเพราะเขาจะถูกพ่อกับแม่แบบไบแอดตัดสินไปแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ในพื้นที่ในการบำบัดครอบครัวกับนักสังคมเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเป็นเขาแล้วก็เป็นลูกในแบบที่เขาแบบอยากจะสื่อสารอะไรกับพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ่า ครับ ก็ฟังฟังดูแล้วนะครับมันก็สอดคล้องนะครับกับข้อแนะนำของทางกรมสุขภาพจิตนะครับที่มี
อืม
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ครอบครัวคือเพื่อนดีดูแลใจนะครับซึ่งก็ประกอบด้วย เจ็ดรายการนะครับ ก็เดี๋ยว ทางท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับของ เอ่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้จากเว็บไซต์หรือว่า Facebook หรือว่า TikTok ของทางกรมสุขภาพจิตนะครับซึ่งในโอกาสสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติในปีนี้นะครับเราก็มีหลายกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็นในธีมของครอบครัว
ครอบครัวดูแลใจเนาะ
นะครับครอบครัวดูแลใจนะครับทีนี้ สำหรับเจ็ดหัวข้อดังกล่าวนะครับก็จะประกอบด้วยทำความเข้าใจนะครับคุณปิ๊งช่วยทวนอีกทีนึงนะครับมีอะไรบ้าง
แนะนำมีทำความเข้าใจเนาะแนะนำและแนะนำแต่ไม่สั่งการนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่เขาร้องขอเนาะอาจจะไม่ได้ข้ามบริบทข้ามขอบเขตที่เขาต้องการเนาะ
อ่า ใช่ ครับ
แล้วก็อย่าเอาความคิดเราเป็นที่ตั้งนะคะเพื่อเราจะได้แบบรับเพราะถ้าเราจะได้รับรู้ปัญหาที่แท้จริงของเขาเนาะแล้วก็ไม่เรียกร้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตตัวเองให้ดีค่ะ
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยในการที่จะช่วยคัดกรองหรือว่าตรวจจับผู้ที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตนะครับโดยเรามีข้อจำง่ายๆนะครับคือสามสอนะครับโดยในสอที่หนึ่งนั้นก็คือสอดส่องมองหานะครับหรือว่าเป็นการค้นหาผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับเช่นผู้ที่แสดงอาการโศกเศร้าเสียใจรุนแรงนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดนะครับโดยที่เราจะมีกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับก็จะมีผู้สูงอายุผู้พิการผู้เจ็บป่วยเรื้อรังนะครับแล้วก็ผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็การสอดส่องมองหาที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องและลดความตื่นตระหนกในสังคมได้นะครับ
ได้ค่ะส่วนที่สองนะคะก็คือใส่ใจรับฟังเนาะหลังจากที่เราสอดส่องมองหาเห็นกลุ่มเสี่ยงเห็นผู้ป่วยเนาะเราอาจจะ ใส่ใจรับฟังฟังอย่างตั้งใจรวมไปถึงการใช้ภาษาทางกายการโอบกอดการจับบ่าไหล่หรือเป็นการแสดงให้เป็นการแสดงการให้ความกำลังใจผ่านภาษาทางกายค่ะให้ความรู้สึกให้คลายความทุกข์ใจค่ะ
ครับและสอที่สามก็คือส่งต่อเชื่อมโยงนะครับหลังจากที่สอดส่องมองหาใส่ใจรับฟังแล้วนะครับถ้าพบว่ามีปัญหาก็จะต้องมีการส่งต่อเชื่อมโยงนะครับโดยให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็นนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ส่งต่อด้วยการแนะนำให้รู้จักและเข้าถึงบริการทางสุขภาพจิตนะครับตามที่ควรจะได้รับนะครับ
อืม
ในกรณีที่ไม่ดีขึ้นนะครับเช่นควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับมีความเครียดที่รุนแรงมากขึ้นมีความคิดฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองนะครับก็ให้ส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรักษาในโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับหรือโรงพยาบาลจิตเวชก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีช่องทางในการเข้าถึงบริการนะครับทางออนไลน์นะคุณปิ๊ง
อ่า ใช่ค่ะอ่านอกจากนี้ทางกรมสุขภาพจิตนะคะยังตระหนักเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพจิตของประชาชนชาวไทยเนาะก็คืออ่ามีช่องทางให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการได้ง่ายๆเนาะด้วยการเช็คสุขภาพจิตตัวเองนะคะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดใจ ดอท คอม ค่ะหรือจะเป็นแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ค่ะ
ครับเดี๋ยว คิว อาร์ Code เราจะขึ้นให้ในคลิปนี้นะครับหรือเข้าไปที่วัดใจ ดอท คอม ครับจำง่ายๆนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของสถานการณ์การสู้รบในประเทศอิสราเอลนะครับก็ยังไง ประชาชนคนไทยที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตมีความเครียดนะครับหรือว่าวิตกกังวลนะครับ
อืม ใช่
อาจจะเป็นญาติของแรงงานนะครับหรือว่าเป็นแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลนะครับช่วงนี้
อ่า อืม ใช่หรือว่า
มีความเสี่ยงนะครับที่
ใช่
อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตท่านก็สามารถ
อ่า
เข้าไป
ใช่เพื่อวัดอ่าเพื่อเช็คสุขภาพใจตัวเองเนาะเพราะเบื้องค่าเบื้องต้นคร่าวๆเนาะถ้ารู้สึกว่าเออพอเช็คแล้วเรามีเข้าข่ายความเสี่ยงหรือต้องการได้รับการบริการก็เชิญที่สถานพยาบาลใกล้ใกล้ใกล้บ้านเนาะ
ใช่ ครับ อ่า นะครับนอกจากนี้นะครับในช่องทางของวัดใจ ดอท คอม หรือว่า Mental Health Check In เนี่ยนะครับหากประเมินแล้วพบว่ามีความเสี่ยงนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรจากกรมสุขภาพจิตโทรไปหาท่านนะครับในเบื้องต้นนะครับหรือว่าถ้าหากท่านมีความกังวลมากๆนะครับอยากที่จะได้รับคำปรึกษาอย่างเร่งด่วนสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตที่หมายเลข
อืม หนึ่งสามสองสามค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับในโอกาสของสัปดาห์สุขภาพจิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พิชพงษ์คงนาวัง
ดิฉันปัจจมาอยู่ภักดีนักสังคมสงเคราะห์
ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้
อย่าลืมสิ่งดีๆจากกรมสุขภาพจิต
Mental Health Anywhere Helpers Care Everyone
เพื่อนแท้มีทุกที่เพื่อนดีดูแลใจแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ